ถ้าได้อยู่บ่
ครับ อะไรพ่อดาบสอ ใจนั่งอยู่นี่ นั่นนี่ไหนนะ
เขิน
ไปบัดดี้ทักทายกัน
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ไปทักทายพ่อดับสอขออนุญาตถ่ายคลิปพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อครับสวัสดีครับ อยู่
เช็ค
อยู่ที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เช็คหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
คนที่โทรหาพ่อเหมือนนั่นค่ะ
พ่อไล่สดอยู่
โอเคไป
ข้าไล่สดอยู่
นี่สวัสดีค่ะ
เลยมาเล่นมาเล่นกับแม่แด่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองเช็ค
ลง ลงทั้งครูพอกันเลย
ขออนุญาตเลย
ว่าสบายแล้วก็เลยลง แม่น
เช็ค เช็ค
เต้น
หนึ่งสอง
งานหลายอีหลีค่ะ
ก็อยู่
สาม
อยู่ทั้งหานหมอลำมันนะเป็นหางเครื่อง
มาสัตว์ไอ้
นั่นนี่ก็เป็นหาง ไอ้กี่ก็ติด ติดอยู่ระเบียบก็เลยว่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเช็ค
พอโจเพิ่นซอยเออนั่นนี่ก็เลยผมก็บ่ได้ไปเป็นผู้ซอยคอนวอยอยู่
เช็คเช็คหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค
อยู่กับไอ้บอยตะกี้ เดี๋ยวมาเล่น ครับ เดี๋ยว
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสอง
เดี๋ยวถ่ายรูปกับเราเนี่ย
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ถ่ายรูปกับบอย
ไปไปถ่ายรูปถ่ายรูป
สองสามสี่ห้า
ขออนุญาตเด้อค่ะผม
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพ่อ โอ้ย ตื่นเต้นบ่เคยมาหลังเวทีประถมจักเที่ยนี่ครั้งแรกหนูเด้นี่
เช็ค เช็ค เช็คหนึ่งสองสาม
เบิ่งงานมวยน้องฟิว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค
ฟิว ฟิวสุกเกษมเอสเซอร์ค่ะ
ครับครับ ถ้าเต้นได้ระบาด
เอาเต็นแดง
เต้น
รถคัน
ไม่แดกครับฟิว โอ้
เต็นท์สีส้มๆอะค่ะ
น้องฟิวอยู่ตรงไหน
แต่เวทีมั้งเดี๋ยวนำหาเอาว่าเป็นยังเป็นยัง
อยู่ตรงนี้เด้
สอง
จะฝ่าเด้อจะฝ่าเด้อ
ถึงนี้ให้โอกาสกับการแสดง
สวัสดีครับไปเด้อ
ใน ที่แห่งนี้ครับ
สวัสดีจ้า
ชม
โอ้ยยูทูบเบอร์เจอกันแล้ว
อ้า
ตามสบายเด้อน้อง
ไปแต่ว่าหงวันไหน
ขออนุญาต
หลายสิการครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้ากับการแสดงขึ้นบนเวทีแห่งนี้จะได้มอบความ
ตากล้องมัน
เอ้ยบางคน
สุขให้กับแฟนๆในวันนี้มาจากงานการเวทีกับหลายสิการกันสักหนึ่งครับ
มันขออนุญาต โอ้เหยียบตีนเขาโอ้ เขามาเขามา
มันก็เสียบเป็นหนังไปเสียบไปพูด
เพิ่นมาหาน้องฟิวเพิ่นมา
เป็นสิบ่มา
โอ้ย นั่นนี่ทำ
นั่งเลย
นั่นนี่เขามาไหมน่ะ
เลยนั่ง
ไปเลย
มันนั่น
ไปยังไง
เอาไปหาตัว
ก็สิมืดสิม่วงไงยางเข้ามารถ
อัน ล็อกล็อกพี่ฟิวอยู่เฉย
โอ้ยเงิน
ล็อกพี่ฟิว
จักฟิวป่ะครับ
มาเบิ่ง
เต้นฟิวเหรอ
มาเบิ่งหมอลำเงินยังบ่ออกแม่
เดี๋ยวบอกฟิวมาหับกันได้ครับ
เอ
เงินออกสิ้นเดือนเลยว่า
อ
กุดเอียงสุกเกษม
เลยว่าจังว่ากันเดี๋ยวก็ทักแชทไป
สุกเกษมอะไรสักอย่าง
ไม่เห็นหน้ากันดีไหม
จำเฟซเราบ่ได้
เมียนเดี๋ยว
แม่นนี่ป่ะครับ
จิมุดหลังหานนอนละดึกๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ว่าหมานี่
เนี่ย
นี่ว่าหมาซุปเปอร์สตาร์นี่
นี่แหละม้าเขาดอกเลี้ยง
เอาหมาเขา
มันมันนั่น ลุกละหกจักหน่อย
มาเป็นยังครับ
ฟิว อยู่ไหน
มานี่หน่อย
มาเจอคนจึงอยากกินนะ
เออมาเต็นท์ฉันหน่อยมีคนมาหาเธอนี่
โอ้ไม่ได้
มาหาฉันหน่อยอยู่เต็นท์มีคนมาหาเธอ
นำเขาให้มา
มันคุ้นๆหน้าแต่ผู้แต่งหน้าเนี่ยผู้ใดนะ
ประหยัดนะสิดา
โอ้ คุ้นๆหน้าอยู่ไปเห็นอยู่ เปิดวงอยู่สาวหน่อยอยู่ สวัสดีครับ มีหลายคนเลย หน้า
มันเป็นนักขับรถด่วน
หน้าหางเครื่องปฐมนี่คือกันหลายคน พิมพ์เดียวกันอยู่
มัน
ว่ามาจิการเพิ่งแลนนี้เจ้าเจ้า
มันมันออกมาขับรถ
ฮะ
ออกมาขับรถเหมือนกัน
มาขับรถอยู่สระบุรีครับแม่
อืม
อืม
เขาเป็นตัวคุณหนังอยู่อ่ะ
แม่นครับ เนี่ยเดี๋ยวเบิร์ดขับรถก็ได้ อนาคตเดี๋ยวเสมาอยู่ปฐมดอกเป็นคอนวอย <laughs> ผู้ละอยากเต้นอยู่เนี่ยอันเสือสีส้มอยากเต้นอยากเต้น
ไปมาเบิ่งให้เฮ็ดงานนะ
<laughs> สวัสดีครับ ฮะ
เอามาให้เบิ่งนะ
เนี่ยนี่
ก็มัน
แม่เขาอยากดูหน้า
ย่างกายข่อยแล้วหนึ่ง
นั่น
เนี่ยนี่แม่อยากดูหน้ามานี่
อ๋อ
ย่างกายข่อยแล้ว
มามานี่
ไม่ได้สนใจหนูเลยอ่ะ
เออมานี่
เอา
เขาไม่สนใจหนูเลยอ่ะ
สวัสดีแม่ก่อนค่อยไป
จำหนูไม่ได้หรอจำหนูไม่ได้หรอ
มานี่ก่อนแป๊บนึงสวัสดีแม่ก่อน
ขอบคุณนะคะพี่ที่ติดตาม
เขา
ไหนล่ะ
เร็ว
เออสวัสดีจ้า
<laughs> ให้เพิ่นให้เพิ่นไปหาหมู่เพิ่นนะ
ห่วย
ตามสบายเลยไป
เต้นไหนนะ
เดี๋ยว
พาไปหน่อย
นี่น้องฟิวน้องฟิวสวัสดีกล้องนะครับ
สวัสดีคร
น้องฟิวนะคัรับแดนแถวแถว
บ
มาเด้อยินดี
ไหนลูก
แถวสองครับ
ต้อนรับ
แถวสองครับ
อยู่ตรงจับกลางครับ
แถวสองจับกลางบือ
ใช่ครับเซตเอนะครับติดตาม
ปีหน้าแถวหน้าด้วยล่ะ
มาเด้อมาเต้นเด้อ
<laughs> เพิ่นมาหาหมู่พวกเพิ่น
ต้องเปิดเขากลับเพื่อนเลยนะ แล้วเต้นเนี่ย
<laughs> เบิ่งพี่น้อง ซุปแด่สิเอิ้นโจวัชระมาซอยได้นี่ <laughs> แล้วสิได้เปลี่ยนนามสกุลไว้ไว้เนี่ย เฮ็ดได้ทุกอย่างนี่ยูทูบเบอร์ก็เป็นนี่ ช่องผู้ติดตาม พันสามร้อย เลยเด้
นี่เหรอ
ได้สองเหรียญแล้วแม่
อืม
ได้สองเหรียญ
มันไม่ได้ได้แต่นั่งเที่ยวหรอก
ทำไมตัวจริงดูไม่แก่ไม่อะไรเลย
แต่
ไม่แก่เลยแม่
ใครบอกไม่แก่
หัวล้านซื่อๆ
<laughs>
<laughs> มันเปลี่ยน
ผมไม่มีเร็ว
มันเปลี่ยนตามกาลเวลา
อืม
โอ้แม่ไม่มีน้ำร้อนผม แต่ผมมาเนี่ยผม ผมจะกินแต่ของผมไงผมกินเจไง ก็รู้อยู่เนาะประวัติผมผมจะไม่กินเนื้อสัตว์นั่นนี่ก็ไม่กินเหมือนกัน
ดีแล้ว
แต่แต่ชอบ แต่ชอบหมอลำแต่เด็กก็คือเป็นวงเดียวที่ทำให้ผมรู้ชอบหมอลำก็คือปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ มันไปล่ำอยู่ศรีสะเกษดูดูหัวทับท่านนะบ้านกล้วยกว้างเนาะ แม่
ไปคือเปรี้ยวกว้าง
กล้วยกว้างสมัยซอแอนอยู่นะ
อืม
ม่วนคือหยังในสมัยนั้นนะ อยู่นี่ก็ จักไผเป็นไผก็จะเข้าไปก็ขออนุญาตเขาก่อนได้บ่ฮู้จัก
ไปเลย
บ่มีเงินให้ติปเขาแล้วบ่ว่าไป
บ่ให้ติดเขาเป็นหยังหรอกเขาเห็นหน้าดีใจแล้วล่ะ
โจวัชระอ่อนอัวไปวงการหมอลำหลายคน
บางที่ก็คนบางเทื่อก็สิว่า
คนคนบ่ดังได้แม่แต่เขาหูจักเบิด
อ้าวผมจักบ่ได้เนาะ ไอ้ที่โมจักจัก
<laughs> พ่อโจเราไปประกาศคน
โมจักโจวัชระสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ต้องไปทุกวงใช่ไหม
เออ แต่อันนี้สงจากพระยายโจรละ
ครับ มีช่วงหนึ่งเนาะก่อนเปิดวงเนาะ บ่แม่นเด้ บ่แม่นว่าหยังไดผมอยากให้เด็กน้อยทุกคนเนาะเขาได้สร้างแบรนด์สร้างตัวตนให้ทำพลังโซเชียล
อืม ผสมบ่บ่เห็นน้ำเสือ
แม่นอยู่วงนี้ผมก็เห็นแต่แม่แด้เนาะอ่อนอวดแต่ในโทรศัพท์ผม เห็นแต่เฟซขึ้นแม่แด้ไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดก็เลียว แล้วก็คอนเทนต์มีน้องคนสองคนทำคอนเทนต์
อืม
ผ่านการสร้างรายได้หรือยังครับแม่
ของแม่ได้ไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นมาไม่ได้เรื่อง
มีแต่เลี้ยวเนาะ หลักๆเท่าไหร่หลักพันไหม
สามพัน
พอได้เนาะ
หมดก้อนเดือนก้อนนี่เก็บพันกว่าบาทเดือนนี่สี่พันกว่า
นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง จะลงกินน้ำ
ไม่หลายเพราะว่าเดือนหนึ่งว่าใครจะเฮ็ด
อืม
มันจะน้อย
ฉันลดน้ำหนักได้ก็คือดอก
อืม
<laughs> ไปวัดดีพ่อดาบซ้อแล้วล่ะเพิ่นว่าโอ้โอ้เพิ่นรู้จักแล้ว <laughs> ยังบ่ได้ไปเยี่ยมยังบ่ได้ไปเยี่ยมระเบียบอยู่พ่อเปีย รับปากเพิ่นว่าสิไปแต่บ่ได้ไปไอ้แน่นนี่ก็ซอยพ่อโจก่อนก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยกลายเป็นที่มาแบบว่าอันอันหมอนี่ผู้ใดรับมึงมาเป็นหางเครื่องนี่
เออบัดนี้อันตกลงนี่กับจุ่มสาวน้อยเก่า
เออ ลงแล้ว
ลงน้ำกันแล้ว
แมน
ไม่นั่งคู่กันไป
แมน ว่าขออนุญาตลงเพราะป่วยมีปัญหาอิหยังแหละก็เลยว่าลงดีกว่า
อืม
ชุดมันใส่บ่งามนำนะ
อืม
เลยว่านี่ก็หัวแต่มายุบลงได้นี่
อืม
ขี้โพบ่นี่มายุบลงได้นี่ ก็เลยก็เลยได้มาฮู้ว่าโอ้ย ได้มาหาประสบการณ์นะ เป็นคนขับรถมาสิบปี ขับรถบรรทุกเนี่ย
นี่มันก็
ขับนำแบกนำ แล้วก็แต่กี้ก็เป็นโฟร์แมนก่อสร้าง
อืม
คุมงานก่อสร้าง แล้วก็เป็นทั้งนักกีฬาเป็นนักกีฬายูโดเนี่ย
อืม
ตอนสมัยเรียน ก็เป็นมาเบิดซุแนวแล้วล่ะ ยังบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามโอ้ อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ม่วนครับ ม่วนศิลปินเพิ่นก็จอยทุกคน ไอ้เข้มไอ้ไอ้เข้มไอ้วัด
เขาเป็น หมอลำ
อืม
หมอลำโซเชียล
เป็นแนวหมอลำโซเชียล
โซเชียล หลาย
แต่เรื่องต้นตำรับของลำเรื่องต่อกร เบอร์หนึ่งก็ปฐมนะครับปฐมระเบียบเนี่ยอันดับต้นๆอีสานนครใจเกินร้อยตอนนี้ ที่เขาให้คะแนน
ได้กี่หัวขวน
อืม แต่เรื่องตลก หัวขวนยังแม่
หัวขวนบอดโจรเหรอ
<laughs> ว่า
จักว่าผ้าจังหน่อยเห็นหยังตะเกียนแมวล่าเนาะ
เออ
ในเดียวก็เฮ็ดเอาผ้าขาดขาดมาเฮ็ดเป็นผ้าฉาก
เออ
เอาคนตาบอดมาลองแนว เอาพแม่ใหญ่แหลมเฮ็ด แต่งหนัง นี่เฮ็ดน้ำกองเฟี้ยงแน่เฮ็ดน้ำเต็มๆ
อืม
เป็นเฮ็ดคือหมอลำขอเขาว่ะ ดูถูกเขา บัดนี้โลกโซเชียลมันแบบ เป็นบอสโจเป็นผู้ริเริ่มนี่บัด
เออ
ดังขึ้นมาแบบ ทะลุเพดานแล้วตอนนี้ของบอสโจ
แม่น
ย้อนเริ่มจากแมวล่านี่แหละก่อน
เฮ็ด
ก็เลยเออโอเค
เคาะสังกะสีไปมาปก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 คอนเทนต์
เออ เคาะทั่วทีบเอาเฟี้ยงมาเห็ดหมองนั่งบ้างเอาผ้าขาดขาดไม่เห็ดผ้าฉากบ้างสินะ
ตั้งแต่โควิดเนาะ
อืมช่วงโควิดนะ ก็เลยบัก ไปบักไงบักเสือเลยแฟนครับเป็นรักแรงรัก
อืม
ยิ้มไปเลยนี่ อืม
โอ้ยบ่ได้เอาดีท็อกซ์ชาเขียวมาให้อยู่หน้ารถเด้ แม่ สิเอามากินอยู่ แต่แม่ต้องกินดึกๆเด้ อย่าไปกินตอนแรกเลยขึ้นฉากปวดขี้มาเรียบร้อยเลย
ดีแตกเลยอืม
<laughs> มันยุบเด้ขี้พอกเบิดเลย
อืมก็ดีอ่ะ
อยู่หน้ารถผมต้องย่างไปพุ่นถนนใหญ่พุ่นน่ะที่ส่งรูปมาให้ในแชตน่ะ
ต้องให้เกิดขึ้นเนาะ
เดี๋ยวสิไปเอามาให้อยู่ ให้กินฟรีนี่ล่ะบ่มีเงินให้เอาของไป
เรื่องก็ คันติดใจกับ อย่าตั้งชื่อเนาะ
โฆษณาให้เลย มันได้เงินครับ คันมันได้เงินมันได้นั้นก็เอาเฮาเป็นศิลปินเฮาบ่ต้องไปเฮ็ด ขายตอกขายตรงดอกกินดีสุขภาพดีไปลำไปสร้างสีสันให้ แฟนๆดีที่สุดแล้ว <laughs> ไหวมันกินแน่
นำรถหลายคำหน่อย
อืม มันชื่อหยังนี่
มาเลือ
มะลิ
น้องมาเลือ
น้องมะลิ อ๋อ เอาขายให้มา <laughs> โอ้ยหยำโอ้มันติดคอ
เอาธรรมดามันก็บ่ค่อยกินคันยำให้กินดีดี
โอ้
ไปที่เฮายำมีหยังก็ตามมันเห็นนะเฮายำมันแล่นมาโลด
มา สรุปเป็นหมาไผบัดนี้ โอ้หมาพี่
หมาบักนั้นแต่ว่า อีนี่เลี้ยง
<laughs> มันติดแม่มันบ่บัดนี้ <laughs> บ่ติด <laughs> บ่ติดแม่นี่
พ่อละลายกินเขาละลายอันนี้ให้ ให้กิน คือแกของติไล่รถแล้วปันนี่มันนี่
อืม
เมียไหนนอนห้องกระตือ เจ้าบ้านไหล
นั่นนี่ที่แรกสิมาอั่นสิมาขึ้นประถมเดะ
ก็บอกไม่
บางฟีลว่าสิดึงเข้าช่วงกลางๆ
นะเขาใหญ่ผู้หญิงเขาเขา
ก็เลยว่า สิไปจั่งใดล่ะอ้ายก็ไปก็ตำแหน่งคอนวอยมันก็สิเต็มสิหยังอีกแล้ว
เอาเขาขับ
ต้องท่าคนรถมันเสียบมันหยัง
เขาขับรถเป็นยังไง
เป็นขับรถ
จบที่ตีสามครึ่ง อืม
ฮะ
ตีสามครึ่ง
จบตีสามแม่นบ่มื้อนี้
ตีสามครึ่ง
บ่เมื่อยบ่แม่ไปดู๋ๆนี่
แม่ชินหน่อยไหมมันอยู่โตแล้ว เขามาเมียบอกกับเมียจ้ะ มันมีความสุขกับการแต่งตัว
อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ให้ได้เนาะ อยู่ให้ได้อยู่ให้ชิน
คือว่าจะ ตกมาบายๆคือคำคำมากอะมิแต่แต่งตัวมันเลยเป็นลึงๆว่ามือแล้วไม่ได้แต่งที่ คนหวย
แต่เขาว่าบรรยากาศหางเครื่อง ปฐมบันเทิงศิลป์นี่บรรยากาศดีเด้เขาว่าพลังบวกนี่หลายขนาดเด้สิบ่ตึงสิบ่ตึงนะ ได้ยินข่าวมาอยู่ <laughs> เห็นบ่ อีสานนครเพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าอั่นเพิ่นเซ็นสัญญาไปเลยเด้ เฮียหน่อยเซ็นเบิด เด็กเด็กน้อยก็มาหลายกว่าเก่าบัดนี้ ได้ดาวมาหลายหมอลำไอดอลมาหลาย แต่กี้แต่กี้ไปอยู่กับไอ้บอยไอ้บอยก็ ไอ้บอยเราก็เราก็ดีบัดนี้ข้อยเป็นข้อยเป็นคอนวอยข้อยเพิ่นก็จาดแม่นผู้สาวหมอลำมักสาวหางเครื่องอ้าวมาจาดใส่นี่เลยเล่นนำเฮาแล้วบัดเฮาเล่นไปเล่นมาบัดนี้ เล่นในโซเชียล <laughs> โอ้ยสองคนเฮ็ดหยังน้อ
อิ่มไป อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วเนาะ
เปิดวงแล้วก็มาหาเด้มาฮ้องเพลงบ่เข้าค่ายว่าหลายใจอันที่เพลงที่ผมสิเอาไปออดิชั่น
อืม
ขึ้นใจเกินร้อยนั่นแหละ ก็เลยเพิ่นเพิ่นบ่ได้เปิดรับแล้วนะเพิ่นเต็มเด็กน้อยมันสมัครหลายแล้ว มันเกินวัยเฮาสิเป็นหมอลำเป็นหยังได้แล้ว
อืม
แต่มันก็ไม่เกินความสามารถที่เขาจะทำให้เขารู้จักเรา
อืม
ก็เป็นบุญบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับบอส ทำให้คนรู้จักผม หัวหน้าบาทก็โอ้อาจารย์โจวัชระสั่งสบู่เพิ่นหลายเด้อ หน้าบาทบัตรธรรมนัน
บ้านก็มักขึ้นหนีเลยอยู่
ครับมันเจอข่อยเลยมันจาดใส่อีกคอนเทนต์ <laughs> คุณน้ำเพชรอิหยังนั่น คุณน้ำเพชรผู้กำกับนั่นแหละ ผู้กำกับที่วงไหนก็จ้างนะครับเพราะว่าคุณน้ำเพชรเขาเอาราคาที่ต้นทุนถูกสุดแล้ว โปรโมทให้เพิ่นนี่ ไปแม่คลิปนี้ก็ลาจังหน่อย ครับขอบคุณติดตามให้กำลังใจ แม่ดักแด้ร้อยชุดฝาก
อ่าขอบคุณเด้อ เอฟ ซี บ่ว่าสิ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟซี
ครับ
โจวัชระหรือ เอฟซี
ครับ
แม่แดที่อยู่ในนี่ก็ฝาก ติดตามแม่แดเนี่ยเด้อ
ครับ
ก็อันงองแงไปตามภาษาล่ะมันเฒ่าแล้วเนาะ อาศัยไฟเพิงเกาะกระแสน้ำมันเบ้าโจเฮานี่ล่ะ
ครับครับผม
ผู้เพิ่นหัวท่านสมัยหัวใหม่มาสมัยใหม่เนาะ
หัวเสียงเมียงเลยนี่
ของ เออยังก็ไม่ได้หัวโบราณอยู่กะ
เออ
ซอยเบิงซอยแง่งซอยติดตามนั่นแน่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ